ค่ะแต่ว่าประเด็นทางการเมืองวันนี้มีการประชุมสภาต้องบอกว่าเป็นนัดสุดท้ายจริงๆสำหรับพรก.อุ้มหายปี 2565 ที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมจากพรบเนี่ยนะคะ
ครับ
คือตอนนี้ก็มีการส่งสัญญาณมาแล้วที่สภาเขาบอกว่าทั้งฝ่ายค้านแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลบางส่วนเนี่ยมีการส่งสัญญาณคว่ำร่างดังกล่าวแล้วเพราะเห็นว่าการดำเนินการเนี่ยไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญทำให้วิปรัฐบาลต้องมีการแก้เกมค่ะโดยมีการรวบรวมรายชื่อส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อไม่ให้กฎหมายถูกคว่ำกลางสภาแต่ว่าล่าสุดเนี่ยเท่าที่สอบถามจากในส่วนของบก.การเมืองนะก็บอกว่าณขณะนี้ก็ยังมีการอภิปรายกันอยู่เลยนะคะแล้วก็ยังไม่แจ้งในที่ประชุมกรณีที่มีการส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในประเด็นนี้ด้วยนะคะโดยการประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดพิเศษวันนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นวันสุดท้ายก่อนปิดสมัยการประชุมสามัญเป็นการพิจารณาพระราชกำหนดแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานและการกระทำให้บุคคลสูญหายที่คณะรัฐมนตรีเนี่ยเป็นผู้เสนอนะคะโดยนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็แถลงเหตุผลของการตราพรกฉบับนี้ว่าเนื่องจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานอื่นที่รับผิดชอบในการควบคุมตัวมีปัญหาความไม่พร้อมด้านงบประมาณการจัดซื้อเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ในการปฏิบัติงานค่ะโดยเฉพาะในเรื่องกล้องบันทึกภาพแล้วก็เสียงขณะควบคุมตัวผู้ต้องหาซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยในชีวิตของประชาชนหากบังคับใช้กฎหมายในขณะที่หน่วยงานเนี่ยยังไม่พร้อมก็ยืนยันนะคะว่าเหตุผลดังกล่าวเนี่ยมันเข้าหลักเกณฑ์รัฐธรรมนูญมาตรา 172 จำเป็นจะต้องออกเป็นพรกฉบับนี้ค่ะ
ดูเสียงของฝ่ายค้านกันบ้างนะครับอภิปรายโดยสมาชิกส่วนใหญ่อภิปรายนั้นไม่เห็นด้วยกับพรก.ดังกล่าวครับอย่างคุณหมอชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านนะครับจากเพื่อไทยก็ยืนยันว่าฝ่ายค้านไม่เห็นด้วยกับการบังคับใช้และจะลงมติไม่อนุมัติพรก.ดังกล่าวครับเนื่องจากการอ้างความไม่พร้อมเรื่องของเครื่องมือและงบประมาณไม่เข้าหลักเกณฑ์ความฉุกเฉินจำเป็นเร่งด่วนความปลอดภัยสาธารณะและส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวมตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ค่ะ
172 ย้ำนะครับว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นจากรัฐบาลที่ไม่เตรียมความพร้อมและความพยายามยื้อเวลาให้มีผลบังคับใช้ในปีงบประมาณ 2567 ทั้งที่กฎหมายผ่านการพิจารณามานานแล้วหากสภาอนุมัติพรก.ดังกล่าวครับฝ่ายค้านก็เตรียมจะยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยซึ่งก็เช่นเดียวนะและสอดคล้องกับความคิดเห็นของนายสุทัศน์เงินหมื่นสสพรรคประชาธิปัตย์ที่ยืนยันเช่นกันนะครับว่าจะไม่อนุมัติพรก.ฉบับนี้ครับเพราะว่ากฎหมายเดิมมีที่มาจากการเสนอของทุกฝ่ายแล้วก็ผ่านความเห็นชอบจากทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรอบคอบแล้วนะครับที่สำคัญได้เชิญหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายมาให้ข้อมูลหลักแต่ก็ไม่ปรากฏข่าวไม่พร้อมความไม่พร้อมแต่อย่างใดครับดังนั้นการเลื่อนบังคับใช้กฎหมายดังกล่าวจึงไม่เข้าเงื่อนไขตามกฎหมายข้าราชการประจำอาจมีความผิดฐานละเลยปฏิบัติหน้าที่เพราะที่ไม่ให้คำปรึกษาขณะเดียวกันนั้นครับคณะรัฐมนตรีก็ต้องรับผิดชอบกับปัญหาดังกล่าวด้วยครับ
ค่ะ ทีนี้ค่ะทางพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการชี้แจงนะคะว่า บทบัญญัติเรื่องให้บันทึกภาพและเสียงระหว่างการจับกุมและแจ้งต่อฝ่ายต่างๆเรื่องการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความโปร่งใส คือที่ผ่านมาในชั้นกรรมาธิการของสภาและวุฒิสภามาตั้งแต่ปี 2562 สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้เข้าร่วมรับฟังค่ะจนกระทั่งล่าสุดเนี่ยที่บทบัญญัติดังกล่าวถูกนำไปไว้ในกฎหมายแล้วก็ประกาศใช้เมื่อปี 2565 จึงทำการสำรวจแล้วก็มีการเร่งเตรียมความพร้อมเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็ซื้อกล้องมาโดยตลอดแต่มันก็ยังไม่เพียงพอจึงได้แจ้งไปยังผู้อำนวยการสำนักงบประมาณเพื่อขอใช้งบกลางแล้วก็ส่งหนังสือไปยังกระทรวงยุติธรรมเรื่องปัญหาอุปสรรคตามกฎหมายแล้วซึ่งความไม่พร้อมดังกล่าวเนี่ยยังเกิดขึ้นกับหลายหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมด้วยและการเลื่อนบังคับใช้ออกไปก่อนก็เป็นเพียงบางมาตราที่มีความจำเป็นเท่านั้นเพราะหากปฏิบัติงานด้วยความไม่พร้อมก็จะส่งผลเสียต่อผู้ปฏิบัติงานและความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนั่นเองเอาไปฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันค่ะ
ความไม่พร้อมนี่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ประเด็นที่หนึ่งการส่งผลกระทบต่อการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในภาพรวม เนื่องจากตำรวจผู้ปฏิบัติหน้าที่นั้น จะไม่มั่นใจในการทำงาน ไม่ใช่ตำรวจไม่กล้าจับ แต่การจับตามกฎหมายหนึ่ง และต้องตกเป็นผู้กระทำความผิดตามอีกกฎหมายหนึ่ง เพราะความไม่พร้อมเรื่องอุปกรณ์ ก็จะต้องใช้ดุลพินิจในการตัดสินใจนะครับว่า จะทำให้การทำงานจะทำหรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมที่มีประสิทธิภาพลดลงอย่างทันที
ความพยายามของพรรคร่วมรัฐบาลในการแก้ไขปัญหานี้นะคะทางด้านของนายชินวรบุญยเกียรติค่ะรองประธานวิปรัฐบาลเองก็ออกมายอมรับนะคะว่าหลายฝ่ายก็เห็นตรงกันของความคลุมเครือของการออกพรกฉบับนี้จึงเห็นควรเข้าชื่อ1 ใน 5ค่ะเพื่อให้ประธานสภาพิจารณาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ได้ข้อยุติภายใน 60 วันโดยจะเร่งรวบรวมรายชื่อให้ครบก่อนเที่ยงวันนี้พร้อมขอให้สมาชิกร่วมเป็นองค์ประชุมก่อนจนกว่าจะดำเนินการเรียบร้อยเพื่อหยุดการประชุมแล้วก็รอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั่นเองค่ะส่วนนายนิโรธสุนทรเลขาประธานวิปรัฐบาลก็วอนนะคะขอให้ฝ่ายค้านที่จะลงมติคว่ำกฎหมายนี้จะส่งผลกระทบต่อประชาชนในชนบทจึงเห็นว่าควรรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญก่อนและบอกหากกฎหมายถูกคว่ำกลางสภาก็เชื่อว่ารัฐบาลต้องเลือกแนวทางยุบสภาจึงขอให้พิจารณาทางเลือกที่ดีที่สุดให้ประเทศและประชาชนค่ะ